ตรงนี้จำได้ไหมครับ เนี่ยตรง วงบอที่วางเครื่องฟักนะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้บอลูกปลาไหลนะครับ ผมจะ อยู่รวมเป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จำได้ไหมครับนี่ผมยกออกแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ใช้แล้วนะครับสาเหตุก็คือ มันมันขึ้นเป็นสนิมนะครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้เป็นสนิมนะครับ นะครับมันจะติดมือมันจะสาดนะครับ นะครับเวลา ไข่ปลาไหลมันจะฟักเป็นตัวแล้วมันจะ ใต้ท้องรังไข่นะครับลูกปลาไหลนะครับ มันจะเสียดสีนะครับหรือติดเชื้อนะครับ เป็นเชื้อรานะครับแล้วก็ตายนะครับ เออแล้ว ไอ้ช่วงแรกไม่เป็นไรนะครับมันก็ได้นะครับยังใหม่ๆอยู่นะได้นะครับ โอเคนะครับเพราะว่าผมเลยทำใหม่ครับเนี่ยเอาเป็นแบบเดิมนะครับเหมือนปีที่แล้วนะครับกลวยสีเหลืองคล้ายๆกลวยสีเหลืองนะครับ อันนี้สายปั๊มนะครับสายปั๊มนะครับไข่ผมก็ตักมาแล้วนะครับสองวันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คือแบบนี้ง่ายกว่านะครับ คือนะนี่ปั๊มนะครับอันนี้ตัวพักฟื้นนะครับไข่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงนะครับ นะไข่มันจะเป็นสีเลือดแล้วนะครับอันนี้เป็นขวด น้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็ตัดนะครับตัดแล้วตรงที่จับนะครับมันมีรูนะครับแล้วก็ตัดสวมสายยางแล้วก็อีกอันหนึ่งก็สวมปั๊มเข้าไปนะครับ นะมันจะมีเช็ดวาล์วตีกลับด้วยนะครับและข้างล่างสุดก็มีวาล์ว ปรับความแรงของน้ำด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแบบเดิมเหมือนปีที่แล้วนะครับแบบกลัวเเพราะว่ามันข้างในมันจะลื่นนะครับ มันจะ นะลื่นนะครับมันจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับมันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เลยใช้วนมาแบบเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดูจากไข่แล้วก็ประมาณห้าวันนะครับจะได้เป็นตัวนะครับ นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ คือสาเหตุที่ให้ผม ผมให้ท่านดูก็เนื่องจาก ว่าเออเป็นสังกะสีอะไรเออเป็นสนิมได้นะครับ เนี่ยนี้ก็ คือจะไม่ใช้แล้วนะครับเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับเนี่ยช่วงตอนเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะได้ให้อาหารลูกปลาไหลนะครับ จะจะให้เป็นจุดๆนะครับแบบเดิมนะครับเหมือนเดิมเวลาให้เสร็จแล้วก็ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็เปลี่ยนน้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็มีตายบ้างนะครับ ธรรมดานะครับ แต่อย่างเช่นตัวนี้นะผมมองเห็นแล้วนะครับ เนี่ยตายนะครับ มันจะมีนานๆที่จะเห็นตายตัวหนึ่งนะครับ มองเห็นไหมครับ มันจะโค้งๆนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ตักออกนะครับ คือสาเหตุก็คือแบบนี้นะครับ มันก็ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะได้แก้ไขใหม่นะครับ เอาเป็นว่า อันนี้ก็ลูกปลาไหลนะครับอ่างเปลนะครับ ผสมปูนะครับอ่ะโอเคนะครับ เอาเป็นว่าผมจะได้อธิบายในเรื่องเครื่องฟักนะครับ ที่มันเป็นสนิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับ